สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้อง
ตั้งใจแน่เว้าน้ำพ่อแม่พี่น้องก็หันหน้ามาดีๆแน่
ทุกผู้ทุกคน ไปเขาว่าบางทีมีก็ให้ร่ำให้รวยมีความสุข นะครับเออ
ฝากช่อง
ฝากช่องอดัมฟาร์ม
ฝาก
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ห้ามกดข้าม อย่ากดข้ามโฆษณาครับผม วันนี้ก็ได้ยาในมาฝากเด้อ
หญ้าไหนกับ
ยาเขานกครับ
เอาอยู่ใส่คะ
เอาอยู่เทน่าจะคว้างนี่ละ บ่ได้ปลูกเขามันเกิด ยาบ่พึ่งประสงค์เกิด
<laughs> ปลูกหญ้าในค่ะได้หญ้าเขานกมานำ
ปีนี้เฮ็ดเจือเจือ
อากิน
ปีนี้หวังว่าน้ำคงจะพอนะครับปีนี้ กินดีคือเก่าครับกินดีคือเก่า นี่แหละครับนี่ กินดีครับกินดี
ให้ไว้ยังสี่ละค่ะพี่น้องมืออื่นจังไห้ไหมค่ะนี่
นี่กินลงไปโหลดนี่
ค่ะแม่นแพะเพิ่นกินบ่คะ
เรียบร้อยครับ
<laughs> เหยียบแล้วบ่กินแล้วค่ะแพะ
ถึงกินนี่ก็แล้วเลยแหละ กินขี่กินเงี้ยวใส่นี่ คือเพิ่นนี่เด้
<laughs>
เลี้ยงให้อ้วนหลายก็บ่ดีนะครับ
เป็นหยังคะ
เป็นหมัน
อ๋อ
บ่ต้องเฮ็ดให้พอดีบ่ต้องให้หลายโปรตีนโปรตีนบ่ต้องให้ หลายเด้ ซุ่มหัวอาหารซุ่มนี่บ่ต้องให้เพิ่นหลายนะครับ สิอ้วน เฮ็ดเฮ็ดเป็นหมันได้ครับงัวคือควายนี่ล่ะทับติดยาก มันก็เสริม แคลเซียมผงให้น้ำเพื่อการติดสัตว์เพื่อหยัง
แคลเซียมผง
เนี่ยนะ
ให้ทางใดคะ
เอาเขากับผสมกับกล้วยกับหยังนี่ล่ะ
อ๋อ
ให้กับอาหารนี่ล่ะ
แคลเซียมก่อนเพิ่นเป็นหยังคะ
แคลเซียมก้อนกับสีซื้อมาให้อยู่ครับยืนเพื่อก่อน
เพิ่นเลียอยู่บ่คะ
น่าจะเลี่ยอยู่ดอกครับเอาครับ น้ำมันนี่ล่ะ นี่แหละครับกินได้สิแล้วนี่ครับนี่ สองแม่นี่ยออกลูกแล้วนี่นี่หูแบงนี่
รู้สาลอยบ่คะ
ลูซ่าลอย ลู ลูซ่าบวกมานี่สิใหญ่กว่า แต่ลูกผสมสิใหญ่กว่าของแท้ครับ สิเชื่องกว่า เห็นบ่โครงสร้าง ถ้ามาแท้พี่เลยพี่ บักเกือบสองร้อยโลบักใหญ่นั่นเดี๋ยวต้องขออนุญาตครับ ตัวละห้าหมื่น
มา มาแท้ต้องขออนุญาตค่ะ
แม่นเป็นสัตว์ป่าสัตว์สงวน
โตละบ่แพงปานใดค่ะมาแท้โตละห้าหมื่น
ก็งามเด้
งามแล้วมันใหญ่เนาะ
ใหญ่งามสูง นี่แหละ สองเท่าของตัวนี้แหละเขามากัน อินดี้นี่
อินดี้นี่ดื้อเงียบ ดื้อเงียบเป็นเอ็นดี้
ออกลูกนี่ก็ฝึกให้มันเชื่องเลยป่ะนี่ ต่อไปนี่
เฮ็ดจังใดคะ
เขาก็เบิ่งหลายๆคลิปเบิ่งหลายๆฟาร์มเขาก็ศึกษา ตาม Google ตามฟาร์มต่างๆเพิ่นก็ว่า จะบายมันดูๆ เอาอาหารมาล่อกับบายนมแม่มันกับบายมัน บายนมแม่มันนำ
ผู้ใด
ยาในแก่แล้วเด้ครับนี่
ผู้ใดต้องการลูกกวางเขาก็มีไห้เด้อค่ะช่วงนี้ โทรมาเด้อค่ะเบอร์โทรค่ะ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าหก สามเก้าห้า หกห้าห้าหนึ่ง
โทรได้
อดัมฟาร์ม
โทรได้นะคะ
เจอ้วน
เจ๊อ้วนกับลุงอ้น
เจอ้วนนะครับ โทรมาก็บอกว่าขอสายเจอ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตัดให้คอกนั้นครับทีนี้ตัดไว้แล้วจะเอาไปให้คอกนั้นครับทีนี้
ข้อกำไรเหรอคะ
คอกกำไรล้วนๆตัวผู้ล้วน อยากได้ตัวเมียแต่ได้ตัวผู้นะครับ
เดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็น่าจะได้ลูกตัวแม่อยู่ดักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ขอกำลังใจแรงเชียร์จากแฟนเพลง แฟนคลับ
แฟนคลับแฟนเพลง
ทั่วทุกสาธารณทิศ ทั้งในและนอก ทั้งต่างและนอกต่างประเทศและ ในประเทศนะครับ
ปิดนะคะลืมอะไรก็ลืมได้อย่าลืมปิดคอกกวางนะคะ
เอฟซีเกาหลีก็ มิดอิมซี
เอฟ ซี พี่น้องจะเฝ้าถิ่มเฝ้าปลากันเด้อค่ะเด้อ แล้วเขาแล้วน้ำก็มาเบิงมาแง่งซอยกันคือเก่าจ้าพี่น้องค่ะ ว่างว่างจากงานประจำกะ มีหลายท่านที่เพิ่น สนใจจะเลี้ยงนะคะเพิ่นจากเกษียณจากงานประจำนะคะ กะ ยินดีนะคะโทรมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือโทรมาเพื่อต้องการกวางไปเลี้ยงก็โทรมานะคะศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่งนะคะ ถ้าต้องการนำกวางไปเลี้ยงโทรมานะคะ ช่วงนี้มี กวางเด็กให้ด้วยนะคะ ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งกวางเด็กนะคะ แต่ว่า โทรมาเด้อค่ะพี่น้องให้โทรมาค่ะคอมเมนต์มามันจะตอบกันบ่สะดวกตอบนะคะโทรมานะคะโทรมาหรือทักแชทมาได้นะคะ โทรมาหรือทักแชทมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ใครต้องการวัยไหนก็มีให้หมดนะคะ คือพอพันแม่พันเขามีให้ตลอดค่ะในราคาที่ พูดคุยกันได้นะคะโทรมาค่ะพี่น้องแล้วก็เอ่อลูกกวางเขากับมีบางค่ะช่วงนี้มาก่อนได้ก่อนนะคะหมดแล้วหมดเลยลูกกวางนะคะ แต่ว่าพอพันแม่พันเขาหาให้ได้ตลอดค่ะพี่น้องค่ะ เขาหาให้ได้ตลอดบ่ว่าไกลหรือไกลส่งทั่วประเทศนะคะส่งทั่วประเทศนะคะ โทรมาพูดคุยกันได้จ้า ต้องการ ขนาดไหนก็ไซส์ขนาดไหนก็โทรมานะคะ คันเฮาเอาไปเลี้ยงตะน้อยเฮาก็ อาจจะฝึกเชื่องได้ง่ายกว่าเนาะค่ะ แต่ว่าผลผลิตที่ได้จะนานได้เนาะค่ะคันเฮาเอาพอพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลยแป๊บหนึ่งเพิ่นก็ออกลูกให้เฮาเลี้ยงต้องน้องได้กวางหน่อยไม่อีกนะคะพี่น้องดีไปคนละอย่างแหละค่ะพี่น้องค่ะก็คำนวณตามใจมากแล้วก็เงินในกระเป๋านะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการก่อนการจะเลี้ยงกวางก็คือให้ศึกษาเบิ่งดีๆก่อนเด้อค่ะพี่น้องศึกษาดีๆตอบโจทย์มั่นใจแล้วจึงเลี้ยงนะคะ กะเห็ดขอกก่อนเลยค่ะความสูงไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะคะ ไม่ต่ำกว่าสองเมตรจ้า ตาข่ายลวด รั้วถักปมเนี่ยนะคะ ค่ะ ไม่ควรต่ำกว่าสองเมตรนะคะ คอกนอกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งค่ะ พาไปเบิ้ง ล็อกไว้ดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ บอกราคาเพิ่นนั่นตัวละสองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นสอง
บอกเพื่อนแล้วมีให้ทุกไซส์เลยช่วงนี้ จะมาชี้คอกนี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้อันนี้มือนั้นเขาเห็ดมาเขาสื่อมาหล่อมข้างในหล่อมมันเหลือค่ะ นี่ค่ะความสูงนี่นะคะ ไม่ควรต่ำกว่าสองเมตรค่ะนี่กวางจะได้ไม่กระโดดออกนะคะของอดัมฟาร์มใช้เสาเหล็กนะคะ ท่อนหนึ่งหกเมตรเอามาตัดแบ่งครึ่งแล้วก็ ฝังลงพื้นไปห้าสิบเซนเอาปูนโบกอีกทีนะเพื่อความแข็งแรงนะคะแล้วก็มีไม้ ไม้นี่ค่ะ เกินว่ายัง ค้ำกันไว้เนาะค่ะให้มันแข็งแรงอีกเพิ่มขึ้นไปนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ คอกนี้ก็เป็นคอก ที่เราภูมิใจนำเสนอมากนะคะคอกกำไรนะคะพอยอ่นแล้วเอิญว่า คอกกำไรจ้ะนี่ค่ะ นี่คือผลผลิตรอบปีแรกนะคะ เจ็ดแม่ได้หาโตค่ะพี่น้อง พารวยองอิงอยู่ไหน อันนี้น้องสิบนะคะน้องสิบเขาคืนแล้วน้องสิบ เกิดเดือนมกรานะคะน้องสิบ น้องเก้าเกิดเดือนธันวานะคะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้การได้เวลาใช้เวลาพอสมควรแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะสนใจให้โทรมานะคะ ฝากช่องน้ำแน่ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ